ฉันเป็นอย่างไร เธอรักฉัน จะอยู่ได้ไหม ถาม ของเธอว่ารักเธอ ฉันเพียงอะไร เธอทำร้ายฉัน โหดร้าย ฉันทรมาน รักที่หลอกลวง ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้จะกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรแต่จะปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบกับที่ดี ปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน Yeah ปล่อยให้ชีวิตนั้นเดินหน้าต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแรงลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มีเธอ โดยไม่มีเธอ ขอบคุณค่ะ ฉันเป็นอย่างไร หากเธอรักฉัน จะอยู่ได้ไหม ถามกันทำไม ดูไม่สนใจอะไรแล้ว ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้จะกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรแต่จะปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบกับที่ดีปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน Yeah ปล่อยให้ชีวิตนั้นเดินหน้าต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแรงลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มีเธอ พร้อมกันหน่อย โดยไม่มีเธอ โดยไม่มีเธอ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้โห เมื่อกี้อย่าเพิ่งเขาบอกว่าอะไรนะ นี่มัน นี่มันชาวเกาะนะ ดูไงเป็นทหารก็ไม่รู้นะคะ เออเดี๋ยวสวัสดีอีกทีนึงนะคะ ถ้าคนไม่รู้จักเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ เนสค่ะ เพิ่งเป็นซีซั่นล่าสุดนะคะ AF9 ค่ะ แอปไปงาน แอปไปงานก่อนนะ แอปไปนั้นแหละ ตอนนี้เขา เอ เอฟ สิบเอ็ด แล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งลืม AF9 นะคะ อ่า ยังไม่ลืมใช่ไหม น่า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 อ๋อ โอเค โอเค ยังไม่ลืม ยังไม่ลืมกันนะคะ โอเคค่ะ เราเมื่อกี้เป็นเพลงอ่าช้าๆซึมๆใช่ไหมคะ ก็มีอีกหนึ่งเพลงช้าเหมือนกันค่ะ ที่ไม่ค่อยร้องบ่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะบอกว่าสำเนียงดีเกินไป วันนี้ก็เลยหยิบเพลงสากลมาหนึ่งเพลงนะคะ กับเพลงนี้เลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนคงชอบและถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะคะ ถ้าร้องไม่ได้ก็โบกมือตามได้นะคะ กับ Just Give Me a Reason ค่ะ อันนี้แสดงว่าร้องได้ใช่ไหมคะ ร้องไม่ได้ ไม่เป็นไรโบกมือตามกันได้นะ Right from the start, you I think you stole my heart, and I you will make down. Thank you. Thank you everyone. Thank you. พูดได้เท่านี้ค่ะพูดได้เท่านี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะคนนี้กลับมาจากลอนดอนกันเยอะมากเมื่อกี้ ร้องตามกันได้เยอะมากทีเดียวค่ะ ดีแล้วค่ะ เพราะว่าประเทศเรากำลังจะก้าวสู่ เอ อี ซี นะคะ เราก็ต้องอาฝึกสำเนียงกันเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นตัวเองเก่งงั้นแหละไวยากรณ์ไม่เป็นไรต้องสำเนียงเป๊ะไปก่อนอ่าโอเคค่ะ เมื่อกี้เขามีเพลงสนุกมาแล้วเนี่ยก็มีเพลงสนุกสนุกมาเหมือนกันนะคะ เพลงนี้ไม่เคยร้องที่ไหนเลยค่ะ ไปไปซุ่มซ้อมอยู่ใต้นี่ค่ะ ใต้ต้นมะพร้าวตรงนี้นะคะ ก็เพลงนี้เป็นเพลงของพี่กบ The Voice ดูปากได้ทีนะคะ พี่กบ The Voice อ่า เพลงนี้นะคะเพราะมากดนตรีบอกว่าฟังแล้วแบบดูคลึกคลั้นมากเดี๋ยวเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ฟังตามวิทยุบ้างแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟังกันนะคะ ฝึกร้องกันมานี้เรางานงานอื่นก็ต้องได้ฟังอีกอ่า โอเคนะคะกับเพลงนี้ค่ะบอกเลยดีหรือเปล่าค่ะ ดูมือได้เปล่า อ๋ออ๋อ Hey yeah เสียงเพลงยังคงดังรุมเร้า ทุกคืนเงียบเหงาให้ตื่นขึ้นไป แล้วเธอสุดเอาใจฉันไว้หยุดไม่ให้มองไปไหนตั้งแต่แรกเจอ ฉันก็เข้ามา ฉันก็หวั่นไหว อยากจะรู้ใจ สิ่งนี้ได้ไหมฉันคงไม่ดี บอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปยาวๆแต่เธอนั้นไม่ใจแต่ตัวเราเธอก็จบตอบก็คงไม่ใช่อยากให้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า ตอนนี้ขอดูมือได้ปะคะขอบคุณค่ะ เพราะเหตุเธอจึงใจก็รักแต่เพียงที่ไม่ได้พักก็อยากได้ใจ แต่เลือกผิดเจ็บในตอนสุดท้ายคือรักที่มีก็หายกลายเป็นแค่ไอ จะใกล้เข้ามา ที่หวั่นไหว อยากจะรู้ใจ สักนิดได้ไหมฉันคงไม่ดีขอดูมือบอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปยาวๆแต่เธอนั้นไม่ใจแต่ตัวเราเธอก็จบตอบก็คงไม่ใช่อยากให้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า Hey, yeah. อ๋ออ๋อดูมือสูงสูงหน่อย ขอบคุณค่ะ ดีมากข้างหลังข้างหลังมามา ที่ใกล้เข้ามา ที่มันไว้ อยากจะรู้ใจ สักนิดได้ไหมฉันคงไม่ดี บอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปยาวๆแต่เธอนั้นไม่ใจถ้าตัวเราเกินก็จบตอบก็คงไม่ใช่อยากให้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงบอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือน กันหรือเปล่าอยากพบกันไปยาวๆจะเจอในใจมาดูว่าเพียงกระจกเราก็คงไม่ใช่อยากให้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า จะถูกเราเพียงกระจกเราก็คงไม่ใช่อยากให้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า ขอบคุณค่ะ